สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาทำในแบบฝึกหัด เก้าจุดหก นะครับเป็นการเปรียบเทียบความยาวนะครับ ดูว่าอะไรที่มันยาวหรือสูงมากกว่านะครับดูว่าอะไรมากกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งกิโลโอ้โหอันนี้ต้องยาวมากกว่าแน่นอนนะครับเพราะมันหนึ่งกิโล ข้อสอง ยี่สิบสองเมตรกับยี่สิบแปดอันนี้ต้องมากกว่าแน่นอน ห้าเมตรกับสิบสองเมตรอันนี้ต้องมากกว่านะครับ สามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ตึกใบหยกสูงสามร้อยสี่เมตรนะครับ สามร้อยสี่เมตร อันนี้ ถ้าเกิดมันแปลงเป็นเมตรนะครับนักเรียน หนึ่งร้อยสามหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หารด้วยหนึ่งร้อย มันก็จะได้เป็นเมตรนะครับศูนย์ตัดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามร้อยสิบสี่นะครับ เมตรเพราะฉะนั้นตึก King Power จะสูงกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยเซนเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งเมตรพอเอามาคิดแล้วมันได้สามร้อยสิบสี่ มันก็เยอะกว่าตึกใบหยกนะครับ เขื่อน เขื่อน จังหวัดเนี้ยยาวเจ็ดกิโล เขื่อนจังหวัดนี้ยาว สองพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้จะมากกว่านะครับ ต่อมานะครับ น้ำตกทีลอซู สองร้อยห้าสิบ อันนี้ หมื่นสี่ หมื่นสี่ เอ่อ ทำเป็นเมตรก็คือหารด้วยร้อยนะครับ นักเรียนหารด้วยร้อยก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเพราะฉะนั้นตกทีลอซู ก็จะ สูงกว่านะครับนักเรียน จบไปแล้วครับในหน้านี้นะครับนักเรียน เติมคำว่ายาวกว่าสั้นกว่าสูงกว่าเตี้ยกว่ายาวเท่ากับสูงเท่ากับ สะพาน พระรามสามยาว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ยาวหนึ่ง สะพานพระรามสาม อันนี้หนึ่งกิโลเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ไอตัวเนี้ยมันคือหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสะพานพระรามสามก็ต้อง ยาวกว่านะครับ ยาวกว่า มดแดง เจ็ดมิล หนอนคืบสามเซน สามเซนก็คือสามสิบมิลนะครับ สามสิบมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นมดแดงสั้นกว่า สั้นกว่า คลองแสนแสบหกสิบห้าคลองเปรมห้าสิบ คลองแสนแสบก็คือยาวกว่านะครับ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วหกสิบห้ากับห้าสิบอันนี้มันเป็นเศษไม่จำเป็นต้องพิจารณานะครับ เขื่อน นี้ยาว หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ยาวเจ็ดร้อยสิบหกเมตรอันนี้ก็คือเอาเจ็ดหนึ่งหกเนี่ยคูณหนึ่งร้อยเข้าไปนักเรียนมันก็ได้เจ็ดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นอันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ เจ็ดหมื่น กว่าเพราะฉะนั้นเขื่อนกิ้วลมก็คือสั้นกว่านะครับนักเรียน อันนี้ยาวสองห้าสองสะพาน บี ยาวสองห้าสองศูนย์ศูนย์ อันนี้สองห้าสองคูณหนึ่งร้อยนะครับมันก็เท่ากับสองห้าสองศูนย์ศูนย์ ซึ่งมันมีค่าเท่ากันนะครับ มันก็เท่ากับ อาคารเรียนสูงสิบเมตรห้าสิบเซน อาคาร บี สูงหกร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้ สิบเมตรก็คือสิบคูณร้อย ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ มันต้องสูงกว่า นะครับสูงกว่า สูงกว่าอาคารอเนกประสงค์ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงสนามเด็กเล่นสองกิโลสี่ร้อยห้าสิบ สองกิโล ก็คือ สองพัน เมตร สองพัน บวกสี่ร้อยห้าสิบ เมตร มันก็จะเท่ากับสองสี่ห้าศูนย์ ส่วน ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงวัดอันนี้สรุปมันก็คือเท่ากันนะครับ เท่า เท่ากับ เมล็ดถั่วแดงยาวหนึ่ง เซนสามมิล ก็คือสิบ สิบสามมิลนะครับ เมล็ดถั่วเขียวยาวหกมิล เพราะฉะนั้นเมล็ดถั่วแดงก็ต้องยาวกว่านะครับ จบไปแล้วนะครับนักเรียนในแบบฝึกหัดนี้นะครับ คุณครูก็เอามาให้ดูภาพรวมนะครับ เอามาให้ดูภาพรวม เป็นเช่นนี้นะครับ เราก็จะพบกันใหม่ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ